วันนี้ช่อง 5 ของเรานะคะ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้มีโอกาสต้อนรับทีมสื่อมวลชนจากประเทศจีนค่ะ มีทั้งสื่อแห่งชาติแล้วก็สื่อท้องถิ่น รวมไปถึงผู้ผลิตรายการครอบครัวเดียวกัน มาศึกษาดูงาน มุ่งเน้นนะคะในการที่จะร่วมมือกันขับเคลื่อนความร่วมมือ มุ่งหวังให้เกิดการร่วมมือกันในแง่ของข่าวสาร เพื่อเผยแพร่สู่ประชาชนทั้งประเทศไทยและประเทศจีน รวมไปถึงทั่วโลกอย่างถูกต้องค่ะ พลเอกนิรันดรศรีคชากรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก มอบหมายให้พลโทชำนาญช้างศาสตร์รองผู้อำนวยการใหญ่สายงานบริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกให้การต้อนรับทีมสื่อมวลชนแห่งชาติ3สำนักและนักข่าวการเดินทางหมื่นลี้ริมแม่น้ำล้านช้างแม่โขงสาขามณฑลชิงไห่นำโดยนายเฉินไห่เล่ยรองผู้ว่าการฝ่ายประชาสัมพันธ์แห่งคณะกรรมการมณฑลชิงไห่และทีมผู้ผลิตรายการครอบครัวเดียวกันซึ่งนำโดยคุณฮันนาหวูในโอกาสเดินทางมาศึกษาดูงานด้านการผลิตข่าวและการประชาสัมพันธ์ วันนี้ที่ดูหลายอย่างเลยนะคะตั้งแต่กระบวนการของการผลิตการออกอากาศรายการของสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ซึ่งเราก็ได้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นและประสบการณ์ระหว่างกันอันจะนำไปสู่การพัฒนางานด้านการประชาสัมพันธ์ก่อให้เกิดแพลตฟอร์มใหม่สำหรับการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างทั้งสองประเทศให้มีความแน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้น โอกาสนี้รองผู้อำนวยการใหญ่สายงานบริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกค่ะ ได้กล่าวต้อนรับที่ทางคณะให้เกียรติกับททบ.ในการเข้าศึกษาดูงานที่ททบ.เป็นแห่งแรก ซึ่งการเดินทางมาประเทศไทยเป็นไปตามกรอบความร่วมมือลุ่มแม่น้ำล้านช้างแม่โขงสาขามณฑลชิงไห่เพื่อศึกษาดูงานด้านการประชาสัมพันธ์ข่าวสารแลกเปลี่ยนความรู้วัฒนธรรมและประเพณีระหว่างกัน นับเป็นโอกาสอันดีที่ทั้งสองประเทศจะขยายความร่วมมือในด้านการประชาสัมพันธ์ต่อไปในอนาคตอย่างมีคุณค่า จากนั้นคณะยังได้เยี่ยมชมกระบวนการการผลิตและการออกอากาศรายการข่าวของททบ.ค่ะมาถึงที่ห้องสตูดิโอผลิตข่าวและออกอากาศรายการข่าวซึ่งเป็นช่องรายการโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการปฏิบัติงานของสื่อมวลชนจีนกับททบ.อันจะนำไปสู่การสร้างเสริมประสบการณ์และแนวคิดใหม่ๆที่ได้จากการศึกษาดูงานครั้งนี้และนำไปปรับใช้ในหน่วยงานของตนเอง นอกจากนั้นยังมีแผนงานที่จะร่วมมือกันต่อไปในอนาคตเพื่อนำคุณค่าดีๆสู่สายตาประชาชนของทั้งสองประเทศ ทั้งนี้ที่ผ่านมาสำนักข่าว China News สาขาชิงไห่เคยเชิญทีมข่าวของททบ.ไปร่วมงานกิจกรรมสายน้ำเดียวกันแม่น้ำล้านช้างแม่โขงสร้างมิตรภาพหลายประเทศที่แม่น้ำโขงไหลผ่านไปสัมผัสประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่งของต้นกำเนิดแม่น้ำล้านช้างหรือแม่น้ำโขงท่ามกลางธรรมชาติที่งดงามและประเพณีวัฒนธรรมที่มหัศจรรย์โดยมีประเทศลุ่มแม่น้ำโขงได้แก่กัมพูชาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเมียนมาเวียดนามและไทยไปเข้าร่วมเพื่อพัฒนาและฟื้นฟูอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงสู่ความเป็นอยู่ที่ดีร่วมกันอย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ